สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับแม่บุ๋มค่ะ มื้อนี้แม่บุ๋มก็สิมีส้มตำปลาแซลมอนมาฝากเด้อจ้า ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ แม่บุ๋มก็สิมีกระเทียมนะคะ มีพริกสดค่ะ แล้วก็มีพริกแห้งเด้อค่ะ ใส่ลงไป ตำ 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 ตำค่ะ โอ้ ขอใส่น้ำตาลก่อนเด้อจ้า ย้านพริกกระเด็นเข้าตาเนาะ ตำไปเลยจ้า ทีเนี้ยตำให้มันแหลกเลยค่ะ ตำไปเลยค่ะ ตำให้มันละเอียดเด้อค่ะ ตำไปเลยจ้า ตำ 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 ตำไปเลยค่ะ ตำ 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 ตำเลยค่ะ ส่ำนี้แหละจ้ะ ต่อไปแม่บุ๋มก็สิใส่บักนาวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บักเขือเทศเนาะ ส่วนบักนาวนี่แม่บุ๋มบ่บีบน้ำเด้อค่ะ แม่บุ๋มใส่ไปทั้งเปียงเลย แล้วก็ใส่บักเขือเทศค่ะ หรือว่าบักเขือเคียบ้านเฮาอะเนาะ แล้วก็สิขอใส่ผงนัวแหน่เด้อจ้า สักหน่อยหนึ่ง เพื่อความแซ่บ ความอร่อย ความกลมกล่อมนะคะเนาะ แล้วก็น้ำปลา อันที่ขาดบ่ได้เลยก็คือปลาร้าค่ะ หรือว่าปลาแดกเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ยั่วค่ะ ยั่ว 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 ยั่วให้เขาเข้ากันเนาะค่ะเนาะ ยั่ว ยั่วค่ะ ยั่ว บางมื้อก็สิแปลกเด้อค่ะ ไปในเสียงซาวด์แทร็ก บางมื้อก็สิไปในเสียงภาษาไทยเด้อค่ะ <laughs> ตามสูตรอาหารค่ะ โอ้ย แม่บุ๋มซิมแล้วแซ่บหลายค่ะ ใส่เส้นบักหุ่งลงไปเลยค่ะ มื้อใดเฮ็ดอาหารอีสานแม่บุ๋มก็สิขอพากย์ซาวด์แทร็กภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะ คันมื้อใดเฮ็ดอาหารไทยหรือว่าอาหารฝรั่งหน่อยก็สิขอเว้าภาษาไทยเนาะจ้ะเนาะ ลูกเคิ่งค่ะ ลูกเคิ่ง เคิ่งไทยเคิ่งลาว <laughs> เอ้ย หยอกเด้อค่ะเด้อ หยอกพอม่วนๆ ค่ะ เฮายั่วไปเลยค่ะ ยั่ว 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 ยั่วให้เข้าเครื่อง เฮาก็บ่ต้องซิมอีกเนาะ เพราะว่าเฮาซิมทีแรกมันแซ่บแล้ว นี่ล่ะจ้า ซิกเนเจอร์เลย ขาดบ่ได้คือปลาแซลมอนนี่แหละค่ะ สีอาจจะบ่แดงปานใด เพราะว่าแม่บุ๋มมันตำยามมื้อคืนเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดยามมื้อเว็น เพราะว่าไฟอะ ในครัวมันเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วแม่บุ๋มก็หั่นไอ้หอมเปรย์ลงไปเด้อค่ะ หรือผักชีฝรั่ง หรือว่าผักชีใบเลื่อยค่ะ ภาษาอีสานเฮาก็สิเอิ้นว่าหอมเปรย์เนาะค่ะเนาะ แม่บุ๋มก็ใส่ลงไปนำ อันนี้เฮาบ่ต้องตำเด้อค่ะ เฮาแค่คนให้เขาส่วนผสมเข้ากันก็พอ เพราะว่าถ้าเฮาตำเดี๋ยวเนื้อปลาแซลมอนน่ะ เขาสิเละเนาะ มันสิบ่แซ่บ มันสิเบิ่งบ่สวยงาม แค่เฮาคนๆๆ นี่ก็ถือว่าใส่ได้แล้วค่ะ เป็นจั่งใดคะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บเด้อค่ะเด้อ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่บุ๋มเด้อค่ะ ลองไปตำเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บขนาดค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ